สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคำพันธุ์ ตุลากันคลิปนี้มาดูน้องแมวกินข้าวค่ะ พี่ทองกราว พี่ทองดำคุณแม่ทองเทายังไม่อิ่มเลยค่ะ กินเยอะๆนะลูกนะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องเมืองค่ะ น่ารักน่าเอ็นดูค่ะ อันนี้ก็เป็นพี่ทองดำนะคะ พี่ทองดำหิวมากเลย รอแม่ ตอนคุณแม่กำลังคลุกข้าว หิวมากเลยค่ะ ยืนเฝ้าเลยค่ะ พี่ทองดำกินให้อิ่มนะลูกนะ พี่ทองกวาวอิ่มแล้วเหรอลูก อิ่มแล้วค่ะ เหลือพี่ทองดำตอนนี้ก็เหลือน้องหมีทองกับน้องเสือ เอ่อ เสือทองค่ะสองตัวยังไม่ได้กิน เป็นการกินข้าวเย็นนะคะ ตอนเย็นค่ะ ข้าวสวยร้อนๆข้าวสวยร้อนๆประมาณทัพพีครึ่งนะคะ แล้วก็หัวอาหารเปียกสองซองค่ะ กินตอนเช้ากับตอนเย็นค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ